สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นสบายๆที่ริมทะเลสาบอีกด้วยเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศริมทะเลสาบเย็นสบายค่ะ มีลมทะเล ทำให้ผ่อนคลาย เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ก็เลยไม่เหนียวตัว ได้รับความเย็นสบายเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ชมวิวดอกไม้สวยๆ ริมทะเลสาบ มีผึ้งตัวใหญ่ด้วย ดูดกินน้ำหวานจากต้นไม้จากดอกไม้นะคะ พี่สาวตุ้มก็มีความสุขที่ได้ชมภาพบรรยากาศแบบนี้นะ คลายร้อนได้มากเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าฟ้ายังสว่างอยู่ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ มาดื่มกินกัน มาเดินเล่นกัน เป็นครอบครัว เป็นเพื่อนฝูง เป็นคู่รักนะคะ ส่วนสาวตุ้มนี้เดินคนเดียวค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร สบายๆ เพราะว่าพี่สาวตุ้มมาทำกิจกรรมก็คือมารับลมเย็นแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยนะคะ ก็ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็จะภาวะพะวงเนาะ เกรงว่าเขาจะรำคาญเอานะ ก็มาคนเดียว นั่งพักนั่งพูดไปนะคะ อ่า ก็ไปเดินเอาเครื่องดื่มมานั่งริมทะเลได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาดื่มเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาแก้วไปคืนเขานะคะ ไม่คืนก็ได้ แต่ว่าตามมารยาทมันก็ต้องคืนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สาวตุ้มก็มีแก้วน้ำองุ่นอยู่ในมือนะคะ <laughs> เดินชมไป เกรงว่าแต่ อ่า ทำงานมือเดียวนะ อีกมือนึงก็ถือแก้วอย่างที่บอก เกรงว่าอุปกรณ์จะตกน้ำ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ดอกไม้สีสวยสดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีชมพู สีบานเย็น สีขาว โอ้ มีหลากหลายสีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย รูปลักษณะของดอกก็สวย สียิ่งสวย ขนาดใบหญ้ายังสวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรือข้ามฟากนะคะ ข้ามฟากระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศส ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านเจ็ดร้อยปีนะคะ มีอายุเจ็ดร้อยปีแล้วเขาก็อนุรักษ์เอาไว้ว่าเป็นบ้านไม้หลังเก่าห้ามแต่งเติมนะคะ แล้วก็ยังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจด้วยนะคะ มีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ ข้ามจากฝั่งนี้คือฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ไปฝั่งโน้นนะคะ เอ่อ มีร้านอาหาร มีโรงแรม มี น่าจะเป็น มันไม่ใหญ่โตถึงขนาดเรียกคฤหาสน์นะ เขาจะเรียก อืม คำว่าชาโต้มันก็คือคฤหาสน์นั่นแหละนะ สักวันพี่สาวตุ้มจะพาข้ามไปชมหมู่บ้านเจ็ดร้อยปี หมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ การันตีความสวยนะคะ จริงๆว่าจะไปวันนี้แหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่สาวตุ้มมีภารกิจนะคะ ก็เลย เอ่อ ก็เลยยกเลิกการเดินทางนะคะ ก็ชมฝั่งนี้ไปก่อนนะ ให้พี่สาวตุ้มพร้อมเมื่อไหร่จะพาพวกเราไปนะคะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ ดอกไม้ที่เห็นก็คือดอกไม้สีหวานมากค่ะ ชมดอกไม้ไปก็มีความสุขค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยตะวันจมน้ำแล้วเนี่ย ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ พี่สาวตุ้มจะยังอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศแบบนี้ โรแมนติกแบบนี้ ดอกไม้สวยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะตัวอะไรไม่รู้พี่สาวตุ้มพยายามที่จะจับกล้อง เพื่อที่จะดูว่าอันนี้ทราบว่าเป็นผึ้งค่ะ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งปากจะเป็นแหลมๆ แล้วก็ดูดน้ำหวานจากต้นไม้ สวยนะคะ แล้วเขาก็จะบินหนีไปบ่อย หนีไปเร็ว เร็วมาก พี่สาวตุ้มพยายามเอากล้องไล่จับภาพ แต่ก็สู้ความเร็วของน้องปากแกลบไม่ได้ <laughs> ไปแล้ว แต่ว่าเขาก็วนกลับมาใหม่อีกรอบนึง จะจับได้นิ่งๆก็แต่ตัวผึ้งเนี่ยแหละค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ภาพ ที่สาวตุ้มเห็นนะคะ ก็จะสวยงามเช่นเดียวกันนะ ในภาพ ที่เป็นคลิปนี้ก็ พี่สาวตุ้มพยายามที่จะทำให้พวกเรา ได้เห็น ภาพพจน์แล้วก็ความสวยงาม ที่พี่สาวตุ้มเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สาวตุ้มจะหยุดภาพตรงนี้ให้เราได้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผึ้งน้อยแล้วนะ ผึ้งใหญ่มาก ผึ้งฝรั่ง ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ สาวตุ้มออกมายืนตรงท่าเรือ มีชายหนุ่ม สูงอายุ มองสาวตุ้มอยู่ว่า เอ๊ะ <laughs> ผู้หญิงคนนี้ฟ้าแลบแพรบเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้มันยืน ทำคลิปแล้วก็ ถือแก้วในมือเลย ขี้เมาหรือเปล่า <laughs> แล้วแต่จะคิดค่ะ เราห้ามความคิดใครไม่ได้นะคะ ใครจะคิดยังไงจะคิดอะไรก็เรื่องของเขา เราก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ฝากคลิปพี่สาวตุ้ม ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ถ้าเป็นไปได้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป สวยๆที่จะตามมานะคะ จบคลิปนี้แล้วก็ยังจะมีคลิปริมทะเลอีกมากนะคะ แต่คนละบรรยากาศ ขอบคุณและสวัสดีสำหรับคลิปนี้ค่ะ
มานั่งเล่นค่ะ ริมทะเลสาบนะ อากาศมันร้อน สาวตุ้มก็เลย ออกมาเดินเล่นเนาะ มันก็ลมเย็นดีนะ ดีกว่าอยู่บ้าน เพราะว่าในบ้านร้อนมาก นะคะ ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นกันนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ พรุ่งนี้ก็หลายคนก็ไม่ได้ทำงาน แต่พี่สาวตุ้มอะทำงาน แต่ออกมาเดินเล่นเฉยๆ นะคะ ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวบอกว่าฝนจะตก <laughs>